จากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังตึงเครียด แม่ทัพภาคที่2หรือบิ๊กเติงตัดสินใจลงมาบัญชาการด้วยตนเอง อยู่แนวหน้า เคียงบ่าเคียงไหล่กำลังพล ส่งสัญญาณชัดเจนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ใครจะทำอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบ หลายคนจึงเรียกเขาว่าขุนศึกพระวิหาร เพราะเขาเกิดและเติบโตในภาคอีสาน รู้พื้นที่เป็นอย่างดี และเคยผ่านสมรภูมิใหญ่มาแล้วถึง3ครั้ง เขาเป็นผู้นำที่เด็ดขาด เมื่อเกิดเหตุจึงแสดงจุดยืนทันทีว่าจะยึดศักดิ์ศรีของชาติเป็นหลัก พร้อมสั่งยกระดับการป้องกันในทุกด้าน เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินบ้านเกิดด้วยตนเอง นี่คือผู้นำที่นำด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่ตำแหน่ง และมีคำย้ำที่สะท้อนความตั้งใจว่า ถ้าวันนี้แผ่นดินไทยไม่เป็นของไทย กองทัพไทยก็จะไม่ขอกลับ พลโทวีรยุทธ รักศิลป์มีชื่อเล่นว่าเติง แม่ทัพภาคที่2เป็นนายทหารที่น่าจับตามองคนหนึ่งของกองทัพบก โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสาน ภูมิลำเนา ท่านเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดโดยกำเนิด จากบ้านยางกู่ ตำบลมะอึ อำเภอทวัดบุรี เส้นทางการศึกษา เรียนมัธยมจากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย รุ่น 74 สำเร็จจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่น 26 จบจากโรงเรียนนายร้อย พระจุลจอมเกล้า จปร. รุ่น 37 ท่านเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก และพลโทบุญสินพาดกลาง อดีตแม่ทัพภาคที่2 พลโทวีรยุทธ รักศิลป์ถือเป็นนายทหารที่เติบโตในสายงานทหารอีสานใต้ และมีประสบการณ์ในตำแหน่งสำคัญมาอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ ผู้บัญชาการกรมทหารราบที่ 16 ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี รับผิดชอบดูแลชายแดนไทยกัมพูชา รองแม่ทัพภาคที่2 และแม่ทัพภาคที่2 ได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา บทบาทสำคัญด้านความมั่นคง ท่านมีบทบาทโดดเด่นในภารกิจที่เกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชามาโดยตลอด ทั้งในเรื่องการเจรจา JBC ท่านเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการพูดคุยและประสานงานความร่วมมือกับฝ่ายกัมพูชา การปฏิบัติการแนวหน้าท่านก็มีประสบการณ์ตรงในการดูแลความเรียบร้อยตามแนวชายแดน นอกจากนี้ท่านยังได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์หลายชั้น ซึ่งแสดงถึงคุณงามความดีและความทุ่มเทในการรับราชการเพื่อประเทศชาติ เหตุการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชา ปี 2554 พลโทวีรยุทธ รักศิลป์ขณะนั้นเป็นผู้พันและฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาคนปัจจุบัน ได้เผชิญหน้ากัน ฝ่ายไทยนำโดยพลโทวีระยุทธ รักศิลป์ ตำแหน่งในขณะนั้นผู้บังคับกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ 161 หรือที่เรียกว่ากองพันเฉพาะกิจพระวิหาร พื้นที่รับผิดชอบดูแลความเรียบร้อยบริเวณช่องอานม้าและภูมะเขือ ฝ่ายกัมพูชานำโดยฮุนมาเน็ต ตำแหน่งในขณะนั้นเพิ่งได้รับยศพลตรีนายพล2ดาว มีหน้าที่บัญชาการยุทธศาสตร์ชายแดน บทบาทของฮุนมาเน็ต คุมหน่วยรบพิเศษสำคัญ กองพลน้อยที่ 71 กองพลน้อยที่ 70 และหน่วยรบพิเศษ 911 และฮุนมาเน็ตเป็นผู้นำทัพเข้าสู่สมรภูมิเขาพระวิหารเพื่อสั่งสมบารมีทางการทหาร เหตุการณ์สู้รบเขาพระวิหารเกิดขึ้น2ช่วง ยกแรกในเดือนกุมภาพันธ์ 2554 ที่โซนภูมะเขือ ผามออีแดง เขาพระวิหาร และซำแต ยกที่2 ในเดือนเมษายน 2554 โซนปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควาย และในการสู้รบยกแรก ฮุนมาเน็ตได้รับบาดเจ็บจากการถูกระดมยิงด้วยปืนใหญ่ของทหารไทย ผลลัพธ์ที่ฮุนมาเน็ตต้องจดจำในปี 2554 กองทัพไทยใช้ปืนใหญ่ของกองทัพภาคที่2ในการตอบโต้ ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักให้ฝ่ายกัมพูชา ทหารกัมพูชาเสียชีวิตรวม 64 นาย และบาดเจ็บอีกหลายร้อยคน ตระกูลฮุนต้องจดจำประสิทธิภาพของปืนใหญ่ 155 มม. ของไทยไปอีกนานหลายปี และในปัจจุบันก็ยังต้องเจออานุภาพเครื่องบิน F-16 และกิปเพนอีกด้วย จึงสรุปได้ว่าพลโทวีระยุทธ รักศิลป์และฮุนมาเน็ตเคยเป็นคู่ปะทะกันในสนามรบมาตั้งแต่เมื่อกว่า 10 ปีที่แล้ว และก็ถือว่าพลโทวีระยุทธ รักศิลป์ได้ฝากรอยกระสุนไว้ที่ฮุนมาเน็ตอีกด้วย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เม้นมาคุยกันได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์เลยค่ะ